คอนเทนต์ใหม่ของรายการเราคือ หน้าแขกแดกทุกอย่าง อาหารอีสานนี่สุดๆ น้ำปลาร้า I was born with ปลาร้าพูดแล้ว <laughs> เกิดน้ำปลาร้าโอ้ย Yes, I'm in the meeting about for I think 1.5 hour. Yes, we'll talk later. Okay. All right. Bye bye. สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะไอ้เหี้ยพูดไทยได้ก็ไม่พูด
มื้อนี้พบกับผมแซม MADCEO นะครับผมสำหรับวันนี้คอนเทนต์ใหม่ของรายการเราคือ หน้าแขกแดกทุกอย่าง สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือ พามาทานอาหารที่เรียกว่าทะเลปลาร้าเดือด ไปบ่ต้องเสียเวลาเฮาสิแตกแล้ว มา เริ่มเลย หอยก่อน เบิงนัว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  dip เลย dip เอามาแซ่บครับ มาละเนี่ยขมเลยขมแต่มันแซ่บมันตัดกับน้ำปลาร้าต่อมานี่ตัวนี้เด้อหมึกสายเด้อ
มึกอีหยัง
หมึกสาย
มึกซ้ายบ่
หมึกสายแมน
มึกซ้ายนี่8 โมงเช้านี่ยังมองเห็นเนาะ
บ่เห็นครับมันสายครับ ยังบ่ทันตื่น <laughs> เอา dip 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 ซีฟู้ดเหมือนเดิมนะครับอร่อยอร่อยแซ่บอาหารอีสานนี่สุดๆ น้ำปลาร้า I was born with ปลาร้าพูดแล้ว <laughs> เกิดน้ำปลาร้าโอ้ยมาลองอาหารญี่ปุ่นกันหน่อย แซลมอนแซลมอน แต่เป็นอีสานสไตล์นะครับผมก็ซาซิมิมาเป็นตอน แต่ราดน้ำปลาร้าจริงๆซีฟู้ดเนี่ยไม่มีความจำเป็นนะเพราะผมว่าความนัวของปลาร้าเนี่ยมันอร่อยอยู่แล้ว อร่อยอร่อยอยู่แล้วความนัวนะฮะไป แซ่บ แซ่บเพราะว่าเนื้อแซลมอนเนี่ยมันอมน้ำปลาร้า พอมันอมน้ำปลาร้าเนี่ย มันไป แตกคาปาก <laughs> แตกคาปาก แซ่บเอามาละไปหน่อย ตอนนี้เรามาดูตัวนี้กัน lobster lobster ภาษาอังกฤษ we earn lobster we earn วะว่าสัน we earn earn นี่ภาษาอีสาน
วิมันแปลว่าอะไรครับพี่
earn แปลว่าเรียกนะครับ ถ้าภาษาอังกฤษจริงๆ
อ๋อ
we call lobster อ้าวเอาเริ่มแบบไม่ต้องดิฟก่อน อันนี้อร่อย อันนี้ผมให้ lobster ผมให้เลย น้ำปลาร้าอร่อยมาก ข้าวเที่ยงเนี่ยสำคัญเด้อพี่น้อง คันบ่ได้กินนี่มันสิบ่มีแห้ง <laughs> อ่ะต่อ lobster อีกดิฟหนักๆเลย
อืม
บ่เหลือให้ตากล้องเด้อ
โอ้ยเหลือไว้สักคำนะ
จริงๆก็มานั่งคิดนะพอกินร้านอาหารหรือว่าไปกินอาหารข้างนอกอย่างนี้เนี่ย ผมอยากคิดวิธีการใส่แมสแล้วกินอาหารได้
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ยกลัวมากเลยโควิด พ่อแม่พี่น้องทุกคนต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับตอนนี้ออกไปกินร้านอาหารข้างนอกอะไรเนี่ยครับก็ต้อง ป้องกันตัวเองไว้ให้ดี อันนี้เราซื้อมากินอยู่ที่บ้านแน่กินอยู่ที่บ้านถ่ายอยู่ที่บ้านปลอดภัยต่อ หมด lobster เอาเป็นว่า อาหารอีสานหรือว่าน้ำปลาร้าเนี่ย ไปได้ทั่วโลก นะฮะกินกับอะไรก็อร่อย อยู่ที่ว่าใจเราได้หรือเปล่าในการกินนะครับ ถ้าใจเราได้ใจเราอิน มันก็ไปได้นะฮะ เมนูหน้าพ่อแม่พี่น้องอยากให้ผมกินอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเราจะรีวิวแบบ กินแบบไฮโซ นะฮะซื้อไวน์แพงๆมาดีไหม กับอาหารอีสานให้มันเข้ากันหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอาหารอีสานเนี่ย มีแต่แบบซอยจุ มีแต่แบบอาหารดิบจริงๆบ่แมนเด้อหลายอย่างเลยอาหารอีสานบ่แมนต้องจำเป็นต้องดิบ สุกๆเนี่ยก็อร่อย หากินได้ง่ายๆแต่อย่างที่บอกเนาะไฮไลท์2อย่างเลยในอาหารอีสานที่เราขาดไม่ได้จริงแป้งนัวผงชูรส แล้วก็ปลาร้า2อย่างเนี่ย มันเติมเต็มความเป็นอาหารอีสานหอยนี่ก็กินได้หลายแบบเนาะ แต่ถ้าแบบแซ่บๆหน่อยก็จิ้ม ดูดให้หมดดูดให้หมด บางคนก็บอกว่าช่วงนี้ต้องกินวิตามินซีเยอะๆ ก็จัดไปเลยเป็นลูกเนี่ย เดี๋ยว ผมแปลกมากเลยนะว่า ทำไมถึงผมชอบกินมะระ
นั่นน่ะสิพี่มันอร่อยตรงไหนนี่
คือ มันขมนะแต่พอเวลา กินกับแกล้มกับ อาหารเนี่ย มันยิ่งขมยิ่งอร่อยอ่ะมันแปลกมากเลยแล้วฟังเสียงนะผมกัดให้ดูนะเสียงมัน
โอ้โห โคตรกรอบ
หลายๆคนอาจจะบอกอีขมอีขม ต้องลองครับตอนเด็กๆก็กินไม่ได้ครับพอโตขึ้นมาเนี่ยใส่ไม่หยุดมาตอนนี้ เรามาดูตรงนี้กัน lobster ตัวใหญ่ๆ lobster มาเลยผมเริ่มจากกล้ามก่อนเลยนะเปิดดูให้หมดจริงๆก็ น้องๆเขาน่ารักมากเลย ตัดไว้ให้ผมเรียบร้อยแล้ว แกะสวยๆ แซ่บๆนี่เลย เป้งๆป๋าดู ใหญ่อยู่นะเนี่ย อ่ะดิบ พอดีคำ
เป็นจังได
มัน เนื้อเป็นก้อนนะฮะจัดไปก็ อร่อยอ่ะพอดีคำอ่ะ จริงๆมัน ผมชอบกล้ามสุดเลยนะตรงกล้ามของกล้าม lobster เนี่ยผมว่ามันอร่อยมาก เรายังมีกล้ามอีก จัดกล้ามนี่แหละครับโอ้ย เบิงเบิงเบิง โอ้ยอยากให้กินด้วยเด้คนที่อยู่บ้านเนี่ย เป็นยังไง อ่ะดิบ ลุย ต้องครับผักชีหน่อย สำหรับมื้อนี้ อิ่มแล้วครับอิ่มหลายๆเบิ้งจากเต็มจานนะครับตอนนี้ ก็เหลืออยู่ไม่กี่อย่างไม่ไหวแล้วเผ็ดมากเลย สำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ชอบในรายการวันนี้คอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับหน้าแขกแดกทุกอย่างนะครับแล้วอยากให้เราไปรีวิวร้านไหนหรืออยากให้เราทานอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างไว้ได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แต่นะครับ ห้ามกด report ครับผมสวัสดีครับ
สิ่งที่บ้าที่สุดที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ คือเอาลูกกระสุนที่พวกคุณไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นลูกกระสุนได้ใส่หนังสติ๊ก แล้วยิงใส่แผ่นหลังของมนุษย์
โอ้ยอย่างก็เอาไม้มาตีกันเลย